เอออยู่พร้อมกันจะถามเมื่อคืนไปกินส้มตำมามีใครปวดท้องบ้างเปล่า
ปวด
ปวดเหมือนกัน
ปวด
ปวด
เนี่ยเริ่มพูดก็เริ่มปวดอีกแล้ว
แต่ไม่อยากเข้าห้องน้ำโรงเรียนน่ะ ดูแต่ละห้องดิสกปรก
ห้องน้ำชายมี5ห้องส้วมตันไปแล้ว5ห้อง
ห้องน้ำหญิงมี10ห้องเข้าได้2ห้อง
จริง
เห็นด้วย
แล้วเราจะเข้าที่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ย ห้องน้ำครูไง ดูต้นทางให้ด้วยนะเพื่อนๆ
โอเค
อ้าว ทำอะไรกันแล้วเนี่ย
เปล่าค่ะ
มายืนแล้วล่อแอบเข้าห้องน้ำคุยแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะ
มาเลยใครเนี่ย ขจรยศใช่ไหมเนี่ยขจรยศ ขจรยศ
ครับ
มาเลยมาเลยเธออีกแล้ว มาเลยนายขจรยศนี่แอบเข้าห้องน้ำครูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
โหอาจารย์
เหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรก
ใครจะไปเข้าได้คะ
แต่
ปัจจุบันนี้โรงเรียนเลาขวัญราษฎร์บำรุงของเรา มีการปรับปรุงให้ห้องน้ำน่าเข้ายิ่งขึ้น ตามโครงการสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ไม่มีการแยกห้องน้ำครู ห้องน้ำนักเรียนอีกต่อไป โดยห้องน้ำของเราได้มาตรการ 5 สอดังนี้
สะอาดห้องน้ำของโรงเรียนสะอาด มีถังขยะรับรองมูลฝอย และอ่างล้างมือสะอาดไม่มีคราบสกปรก โถส้วม สะอาดไม่มีคราบสกปรกและไม่มีน้ำขังค่ะ
ด้านสุขลักษณะพื้นห้องน้ำของเราไม่ลื่น มีการป้องกันการลื่น สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ทุกชนิดอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน ไม่มีการชำรุดเสียหาย
ด้านความสะดวก ห้องน้ำของโรงเรียนเรามีการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าได้มาตรฐานและปลอดภัยต่อนักเรียนโรงเรียนเรา นี่เลยค่ะ และพื้นที่ภายในห้องน้ำของโรงเรียนเรา มีพื้นที่ที่เพียงพอ ไม่แออัด สามารถให้นักเรียนอยู่ได้เป็นจำนวนมาก และประตูห้องน้ำของโรงเรียนเรา เป็นประตูที่ให้ความปลอดภัยต่อนักเรียน ไม่ต้องกลัวใครมาดูได้เลยค่ะ
ด้านความสบายห้องน้ำโรงเรียนของเราถ่ายเทบรรยากาศได้ดี ไม่มีกลิ่นอับชื้น แถมยังมีอุปกรณ์ช่วยดับกลิ่นด้วยนะคะ มีการติดตั้งกระจกและอ่างล้างมืออย่างเหมาะสม ตามมาตรฐานสุขาดีมีความสุขค่ะ
ความสวยงาม ห้องน้ำของเรามีการตกแต่งได้เหมาะสม ถูกต้องตามคุณลักษณะ สภาพภายนอก สภาพทั่วไป จัดได้เหมาะสมสวยงามค่ะ
สุขาดี มีความสุข โรงเรียนเลาขวัญราษฎร์บำรุง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย